ไซน์สามสิบคูณคอสหกสิบหารแทนสี่ห้ามีค่าเท่าไหร่ ไซน์สามสิบเนี่ยคือหนึ่งส่วนสองนะครับ คอสหกสิบก็มีค่าเท่ากับไซน์สามสิบก็คือหนึ่งส่วนสองเหมือนกัน ส่วนด้วยแทนสี่ห้าแทนสี่ห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นโจทย์เราก็คือหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนสองซึ่งคิดออกมาได้เป็นหนึ่งส่วนสี่ข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนสี่ต่อไปเป็นเรื่องสถิติมีเลขมาให้ห้าตัวให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิตสำหรับข้อนี้นะครับ ก็ไปหาเลขที่บวกกันแล้วหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์เพราะว่าจะทำให้คิดเลขง่ายขึ้น เราก็จะเอายี่สิบสามไปบวกกับสิบเจ็ดซึ่งได้ออกมาเป็นสี่สิบแล้วก็เอายี่สิบเอ็ดบวกสิบเก้าก็ได้เป็นสี่สิบเหมือนกันนะครับ เราจะเหลือเลขอยู่ตัวเดียวคือยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นก็เอาสี่สิบกับสี่สิบมาบวกกันแล้วก็บวกยี่สิบห้าได้ออกมาเป็นแปดสิบบวกยี่สิบห้าคือร้อยห้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็เอาผลรวมข้อมูลก็คือร้อยห้ามาหารจำนวนข้อมูลซึ่งมีอยู่ห้าตัว คิดออกมาได้เป็นยี่สิบเอ็ดข้อนี้ก็เลยตอบยี่สิบเอ็ดต่อไปข้อนี้เนี่ย a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสองคือสูตรกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ก็ทำการยุบได้เป็น a บวก b ทั้งหมดกำลังสอง a เนี่ยก็คือ รูทเจ็ดบวกรูทสอง b คือบวกรูทเจ็ดลบรูทสองทั้งหมดยกกำลังสองรูทสองกับรูทสองตัดทิ้งเราก็จะเหลือเจ็ดรูทเจ็ดบวกรูทเจ็ดซึ่งได้ออกมาเป็นสองรูทเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแจกกำลังสองเข้าไปกลายเป็นสองกำลังสองคือสี่รูทเจ็ดกำลังสองคือเจ็ดก็คือสี่คูณเจ็ดคิดออกมาได้เป็นยี่สิบแปดข้อนี้จึงตอบว่ายี่สิบแปดต่อไปข้อนี้เนี่ยรูทซ้อนรูทซ้อนรูทอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมเคยทำค่าของรูทเจ็ดรูทเจ็ดรูทเจ็ดไปเรื่อยๆอันนี้ลองทำแล้วมีค่าเท่ากับเจ็ดเพราะฉะนั้นข้อนี้รูทสี่รูทสี่รูทสี่ไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เลยตอบว่าสี่ลองไปทำดูนะครับข้อนี้ตอบสี่